สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องคนทำบุญนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปสัมผัสกับมนต์เสน่ห์และความศรัทธาอันลึกซึ้งของชาวปักษ์ใต้ กับหนึ่งในประเพณีที่สำคัญที่สุดของพวกเขา นั่นก็คือ ประเพณีทำบุญเดือนสิบ หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ สารทเดือนสิบนั่นเองค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะว่า ในช่วงเดือน10หรือประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมของทุกปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งตั้งแต่แรม1ค่ำไปจนถึงแรม15ค่ำเดือน10ชาวใต้มีความเชื่ออย่างหนึ่งที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน พวกเขาเชื่อว่า ในช่วงเวลานี้ ประตูยมโลกจะเปิดออก และวิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ ทั้งพ่อ แม่ ปู่ ย่า ตา ยาย หรือญาติพี่น้องที่เรารัก จะได้รับอนุญาตให้กลับมาเยี่ยมเยือนลูกหลานบนโลกมนุษย์ได้ ฟังดูน่าทึ่งใช่ไหมคะ ด้วยความเชื่อนี้เองทำให้ประเพณีทำบุญเดือนสิบไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรมทางศาสนา แต่คือการแสดงออกถึงความกตัญญูอันยิ่งใหญ่ เป็นการบอกรักและระลึกถึงผู้จากไป และยังเป็นโอกาสสำคัญที่ลูกหลานทุกคนจะได้กลับมารวมตัวกัน สร้างความอบอุ่นและความสามัคคีให้กับครอบครัวและชุมชน หัวใจสำคัญของประเพณีนี้ นั่นก็คือการจัดหรับ หรือสำรับ ที่จะเต็มไปด้วยข้าวปลาอาหารคาวหวาน และสิ่งของที่บรรพบุรุษเคยชื่นชอบ จัดแต่งอย่างสวยงามในกระจาด ถาด หรือตะกร้า มันคือเครื่องบรรณาการแห่งความรักและความคิดถึง ที่ลูกหลานตั้งใจเตรียมไว้ให้ผู้ล่วงลับ และในหลับนี้เองก็จะมีขนม5อย่างที่เป็นสัญลักษณ์สำคัญ ที่เราจะขาดไม่ได้เลยค่ะ ลองมาดูกันว่าแต่ละอย่างมีความหมายว่าอะไรบ้าง 1. ขนมพอง เปรียบเสมือนแพหรือพาหนะ ให้ดวงวิญญาณใช้เดินทางกลับมา 2. ขนมลา แทนเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม ให้บรรพบุรุษได้สวมใส่ 3. ขนมดีซำ คือเงินทองเบี้ยสำหรับจับจ่ายใช้สอยในอีกภพภูมิ 4. ขนมบ้า เป็นลูกสะบ้าหรือของเล่น คลายความทุกข์ระทม 5. ขนมจอกหู
ขนมกง หรือขนมไข่ปลา
คือเครื่องประดับเพื่อความสวยงาม ทุกชิ้นล้วนมีความหมายลึกซึ้งที่ชาวใต้ส่งผ่านความรักไปให้บรรพบุรุษของพวกเขา เมื่อถึงวันทำบุญ ลูกหลานก็จะนำหรับที่จัดเตรียมอย่างตั้งใจไปที่วัดกันพร้อมหน้าพร้อมตา เพื่อถวายภัตตาหารเพลให้แก่พระภิกษุสงฆ์และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ แต่ความพิเศษที่ทำให้ประเพณีนี้ไม่เหมือนใคร คือส่วนของการตั้งเปรต หรือการลากเปรตค่ะ ที่ลานวัดจะมีการจัดสร้างร้านสูงๆ หรือหลาเปรตขึ้นมา เพื่อวางอาหารและขนมต่างๆสำหรับวิญญาณที่ไม่มีญาติคอยรับส่วนบุญ หรือที่เรียกกันว่า เปรตชน และเมื่อพระสงฆ์ประกอบพิธีเสร็จ สิ่งที่ตามมาคือความสนุกสนานเฮฮาของการชิงเปรตค่ะ การชิงเปรตที่เด็กๆ และแม้กระทั่งผู้ใหญ่บางคนจะเข้าไปแย่งชิงอาหารที่อยู่บนร้านเปรต ด้วยความเชื่อว่าใครได้กินอาหารเหล่านี้จะถือเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองค่ะ ประเพณีทำบุญเดือนสิบจึงไม่ใช่แค่พิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่มันคือการสืบทอดวิถีชีวิต ความผูกพัน และความกตัญญูจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการเตือนใจให้เรารู้จักบุญคุณของผู้ที่จากไป และยังคงสร้างความสุข ความสามัคคีให้กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่เสมอ เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ประเพณีนี้ จะเห็นได้ชัดว่า ชาวใต้ให้ความสำคัญกับความกตัญญูเป็นที่สุด ไม่ว่าบรรพบุรุษจะอยู่ณภพภูมิใด ลูกหลานก็ยังไม่ลืมที่จะทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ส่งความรักและความระลึกถึงไปให้ เพราะสุดท้ายแล้ว การทำบุญเดือนสิบไม่ได้เป็นเพียงพิธีกรรม แต่เป็นเครื่องเตือนใจว่า เราเกิดมาได้เพราะใคร และเราควรตอบแทนบุญคุณท่านอย่างไร นี่แหละค่ะคือเรื่องราวของประเพณีทำบุญเดือนสิบของคนใต้ หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความประทับใจกลับไปไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ